สวัสดีทุกทุกท่านแกะดำคัมภีร์ชีวิตรายงานตัวครับ สวัสดีทุกทุกท่านในบ้านสีฟ้าแกะดำคัมภีร์ชีวิตรายงานตัวครับสวัสดีคุณวิรัตและก็กัลยาณมิตรทุกทุกท่านนะครับแกะดำคัมภีร์ชีวิตรายงานตัวครับเมื่อกี้เป็นโฆษกประจำช่องครับ <laughs> ตอนนี้แกะดำมาแล้วนะครับศิลปินมาแล้วศิลปินมาแล้วโอเคครับ ภูเขากั้นฟ้า กำบังตา วาสนาไม่พอ ขออย่างไรก็ไม่ได้หรอกครับ ภูเขาที่กั้นท้องฟ้า กรรมที่ มันมากเกินไปมันน้ำมันเยอะแยะไปหมดเลยนะมันบังตาเรามันบังจิตบังใจนะครับ มีความปรารถนาสิ่งใดก็คงได้แต่เพียงปรารถนาเท่านั้น เพราะอะไรครับ ตราบใดก็ตามที่เรามีพันธนาการภาระมากมายก่ายกองมีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกครับ อาจารย์ว่าจริงไหม เงินนะมีไหมมีครับแต่ไม่พอใช้นี่คือปัญหาของทุกๆคน ที่ฟังแกะดำคัมภีร์ชีวิตอยู่ใช่หรือไม่ครับ อีกครั้งครับผมจะตั้งประเด็นวันนี้วันพระนะครับ เงินนะมีไหมนะครับ ปัญหาเรื่องเงินนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตคือมันมีแต่มันไม่พอสักที ถ้าใครมีปัญหานี้อยากฟัง วิธีการคิดวิธีการจัดการเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเงินนะมีไหม มีแล้วทำยังมันมีแค่มีอ่ะมันไม่มันไม่พอที่จะไปทำอะไรได้ ได้แค่มีถือเงินเข้ามือวันนี้ก็จ่ายไปตรงนั้นมันได้แค่เคยผ่าน อาชีพข้าราชการเนี่ยทุกทุกหน่วยงานเป็นแบบนี้ ใช่ไหมอาจารย์ ผมไม่ได้บอกแต่อาชีพข้าราชการนะครับ เกือบทุกอาชีพประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ที่เขาใช้แรงงานก็ดีที่เขาทำเขาใช้แรงงานเลยเฉพาะคนใช้แรงงานมีปัญหาเรื่องควักหน้าไม่ถึงหลังถ้าพูดตรงๆคือมันมีแต่มันควักหน้าไม่ถึงหลัง ใครมีปัญหานี้อยากฟังกระทู้นี้ขอคอมเมนต์ครับ ขอคุณวิรัตก่อนเลยอยากฟังกระทู้วันนี้วันพระเรื่องชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับการเงิน ต้องทำอย่างไร นะครับถ้าอยากฟังพิมพ์บอกว่าอ่าโอเคขอคอมเมนต์ขอขอขอกระทู้นะครับอ่ะขอถามท่านศรีหานาโคก่อนเพื่อนเลย อยากฟังเรื่องนี้ไหม ชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินนะมีแต่ไม่เคยมี <laughs> อยากฟังกระทู้นี้วันนี้วันพระวันนี้จะเป็นกระทู้พิเศษสำหรับท่านที่กำลังวางแผนเรื่องการจะมีเงินแบบไม่ต้องคิดเรื่องชักหน้าไม่ถึงหลัง อยากฟังไหมครับอยากฟัง